ภาพยนตร์และละครเป็นศิลปะการแสดงประเภทหนึ่งที่ศิลปินจำเป็นต้องมีความสามารถในการสื่อสารซึ่งอารมณ์ ความรู้สึกและเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางสีหน้าท่าทาง ความรู้ ความชำนาญ ทักษะ ประสบการณ์ ตลอดจนความรับผิดชอบและพรสวรรค์ร่วมกัน เพื่อสื่อความหมายและเรื่องราวให้เกิดในจิตใจผู้ชม นายนพพล โกมารชุนปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี ศิลปินนักแสดงผู้คร่ำวอดในวงการละครและภาพยนตร์ไทยมามากกว่า สี่สิบ ปี ด้วยความเป็นผู้ที่ยึดมั่นในระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา รับผิดชอบในหน้าที่และบทบาทที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ได้รับโอกาสด้านการแสดงและมีผลงานอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ยอมรับของวงการภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ไทย กลายเป็นนักแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์แถวหน้า เป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์และกำกับละครเวที เป็นผู้อำนวยการผลิตละครโทรทัศน์ นักพากย์ภาพยนตร์และสารคดี และพิธีกร ได้ฝากผลงานไว้มากมาย แก่วงการบันเทิงไทย นอกจากนั้นยังได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ ซึ่งทุกบทบาทล้วนมีส่วนสำคัญในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพของผลงาน บุคลากรด้านการแสดงและวงการบันเทิงของไทยให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ด้วยความสามารถอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหลายหน่วยงานมากกว่า หนึ่งร้อย รางวัล นายนพพล โกมารชุน จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ภาพยนตร์และละคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่